ฟิว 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 นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยวันนี้ต้องไปโรงเรียนด้วย วันศุกร์แล้วขี้เกียจตื่นจังเลย เอ๊ะกี่โมงแล้วนะ เฮ้ยนี่มัน6 โมงเช้าแล้วนี่นะตายแล้วค่ะทุกคนเราต้องรีบอาบน้ำค่ะต้องรีบมานะคะอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำต้องรีบอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วโอ๊ยอาบน้ำเสร็จแล้วรีบแต่งตัวรีบแต่งตัวใส่เสื้อผ้าอะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วเสร็จแล้วก็ลงไปกินข้าวกันดีกว่า ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปกินข้าวกันไปกินข้าวกันโอ๊ยโอ๊ยติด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 ไปกินข้าวกันค่ะทุกคนเอ๊ะวันนี้มีข้าวอะไรกินบ้างเนี่ยเอาแซนด์วิชมาเลยแล้วกันเนาะ โอเคค่ะได้แซนด์วิชมาแล้วสายแล้วค่ะทุกคนเราต้องรีบไปโรงเรียนแล้วนะคะนี่จะ7 โมงแล้วโอ๊ยตายแล้วค่ะทุกคนสายมาค่ะทุกคนสายแล้วต้องรีบนะคะขึ้นรถไฟฟ้าไปแล้วกันโอ๊ยตายแล้วจะทันรถไฟฟ้าไหมเนี่ยมากดตั๋วกดตั๋วกดตั๋ว โอเค เอ๊ตอนนี้เราอยู่สถานีเมืองใต้แล้วก็ต้องเดินทางไปที่ สถานีพิพิธภัณฑ์สวนน้ำเฮ้ยไม่ใช่สิสถานีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ โอ้โห อีกตั้งไกลเลยอะวันนี้จะไปโรงเรียนทันไหมเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยห่อแซนด์วิชมากินอะกินรอก่อนเลยละกันโอ๊ยตายแล้วไม่น่าตื่นสายเลยเมื่อคืนอะมัวแต่เล่นเกมจนดึกค่ะทุกคนฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Nina ch ค่ะ 안녕하세요นะคะก็วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Live to pia นะคะวู้ก็ นั่นแหละเนาะนี่ค่ะทุกคนรถไฟฟ้ามาแล้วเร็วๆรีบขึ้นเร็วรีบขึ้นเร็วตายแล้วค่ะทุกคน8:30แล้วโอ้โห วันนี้จะไปโรงเรียนทันไหมเนี่ย แย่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  แล้วก็อีก2สถานีนะคะเราจะต้องลงเนาะ โอเคค่ะถึงสถานีปลายทางแล้วมา ลงกันดีกว่าค่ะทุกคน โอ้ยแย่แล้วสายแล้วสายแล้วสายแล้วโอ้โหทุกคน9:30แล้วค่ะจะโดนครูหักคะแนนไหมเนี่ย เรียน ดูสิ ไม่มีใครมาเลยนะคะ มาเรียนกันดีกว่า นักเรียนคะ2บวก4บวก5บวก6เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ17ค่ะ โอเคค่ะดีมากค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้ก็ พรุ่งนี้ก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยไปทำการบ้านหน้าที่76มาจนถึงหน้าที่84นะคะเนาะ สำหรับวันนี้นักเรียนก็ไปพักได้ค่ะขอบคุณค่ะความจริงก็ไม่มีคนหรอกเนาะแต่ว่าจินตนาการไปว่ามีคนแล้วกันเนาะ เอ๊ะพักแล้ว กลางวันนี้ไปกินข้าวที่ไหนดีนะ อ๋อ ไปร้านอาหารดีกว่าค่ะทุกคนไปกันเลย นี่กลางวันนี้ฉันจะมากินข้าวที่ห้างสรรพสินค้าแล้วกัน ไหนดูซิว่ามีอะไรกินมั่ง มีเป็นพิซซ่าอ่ะพิซซ่าหนึ่งชิ้นค่ะโอ้ยทำไมตัวฉันบั๊กอย่างนี้อีกแล้วเนี่ย เอาพิซซ่าหนึ่งชิ้นอ่ะเอาไปกินค่ะเอาไปกิน นั่งกินคนเดียวแบบเหงาๆเปลี่ยวๆชีวิตช่างเศร้าจริงๆ ว้าว ตรงนี้นะคะเป็นร้านซูเปอร์เบอร์เกอร์ หูดูสิ เป็นชีสเบอร์เกอร์นะคะ โอ้โห แล้วก็เป็น double cheese burger โอ้โห สุดยอด งั้นเดี๋ยวฉันเอาเฟรนช์ฟรายแล้วกัน <laughs> ไม่กินเยอะนะคะ กินพิซซ่าไปแล้วกินเฟรนช์ฟรายเป็นของตบท้อง เอะ บ่ายๆนี้ไปทำอะไรดีอะ เฮ้ยบ่ายๆนี้นะคะก็จะชอบไปช้อปปิ้งโอเคปะเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่านี่ร้านเสื้อผ้าน่ะอยู่ข้างหน้าพอดีเลยหยิบเสื้อผ้ามาค่ะแล้วก็ หุยชุดไหนดีอะชุดนี้ปึ๊บ แล้วก็ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้มาด้วยอ่ะแล้วก็ชุดนี้ด้วยนะ ไหนดูซิมีชุดอะไรอีกไหมหุยชุดนี้แล้วกัน ชุดนี้เนี่ยสวยสวยโอเคพอเลือกเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ มาร้านทำผมกันดีกว่าทำทรงไหนดีนะโอเคค่ะทำผมเสร็จแล้วนี่ก็แบบทำการแบบไปแบบหนีบๆให้มันแบบสวยๆตรงๆขึ้นเนาะ อุ๊ยร้านไอศกรีมมาขอกินไอศกรีมหน่อยนี่เป็นไอศกรีมแบบว่าถ้วยแล้วก็เป็นไอศกรีมแบบโคนนะคะงั้นเดี๋ยวเอาเป็น รสช็อกโกแลตหนึ่งอันนี่โอ้โหตัวบักอีกแล้ว อร่อยจริงๆเลยไอศกรีมร้านเนี้ยเนี่ยฉันน่ะกินประจำประจำเลยนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3:21เนาะงั้นเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันดีอ่ะ อ๋อเราไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สวน สัตว์น้ำดีกว่าเนาะ นี่มาถึงแล้วค่ะสวนสัตว์ to pia ว้าวตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกของสัตว์ต่างๆเนาะถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ โหมันใหญ่มากเลยอันนี้จะพาทัวร์หมดไหมอันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านของหมีแพนด้านั่นเองก็จะมีเป็นน้องแพนด้าที่กำลังหลับอยู่นะคะ อุ้ยแล้วจับได้ด้วยอ่ะทุกคนโอเคน้องน่ารักมากๆเดี๋ยวจะพาน้องไปไหนดี อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็น ที่นอน ให้น้องนั่งตรงนี้กันโอ้โหเฮ้ยน่ารักอ่ะน่ารักน่ารักน่ารัก อุ้ยดูสิโอ้โหอ่ะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าเป็นต้นไผ่เนาะเป็นอาหารให้น้องสำหรับน้องแพนด้ากิน เดี๋ยวนะเป็นโซนเสือดาวแล้วทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้โห ถ้าแบบทำกรงแค่นี้นี่คือความในชีวิตจริงนี่คือผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่ามันเล็กนิดเดียวเนาะเสือดาวนี่คือสามารถที่จะแบบกระโดดมางับเราได้เลยอ่ะมา เดี๋ยวเราขอให้อาหารน้องเสือดาวก่อนนะกันเนาะไปเลยปิ้ว กินไหมกินไหมกินไหมอ้าวน้องเดินผ่านโอเคช่างมันเถอะ โอเคเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับสวนสัตว์อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไป ดูที่อื่นบ้างดีกว่าเนาะโอเคไปกันเลย นี่นะคะข้างๆก็จะเป็นสวนน้ำงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเล่นน้ำสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ อากาศร้อนๆร่างกายต้องการความสดชื่นจากน้ำเย็นๆนะอ่ะกระโดด ปุ๊บ โดดได้ไหมอ่ะ โดดไม่ได้อ่ะ โอเคไม่เป็นไรเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันมีหมาเลยนะช่วย <laughs> นี่เราก็สามารถที่จะ นั่งนะคะ แบบนี้โอเคค่ะทุกคนเล่นน้ำจนมืดค่ำแล้วนะคะ ไม่ดีนะคะเดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านกันดีกว่าเนาะแต่ว่าเราไม่มีรถ หรูๆเนาะงั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะทำการ ขึ้นจักรยานกลับบ้านแล้วกันเนาะโอเคปะ ขับกลับบ้านกันดีกว่าไม่ใช่ขับสีขี่กลับบ้านนะคะโอเคมาค่ะเดี๋ยวมาทำกับข้าวกันดีกว่า นกยังไม่หยุดร้องอีกโอ้ย นี่ได้แล้วค่ะสำหรับข้าวผัดกุ้งเดี๋ยวทำไมไม่มีกุ้งวะเดี๋ยวนะโอเคเมื่อกี้มันบักนะคะมาจะมานั่งทานที่โต๊ะกันดีกว่า โอ้โหเสียงรบกวนนี่เยอะจริงๆเลย งำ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 ข้าวผัดกุ้งฝีมือเราก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยเสียงรบกวนอีกแล้วว่ะ ถ้าโอ้โหนกมันมาร้องนะคะอ่ะก็ว่าขอโทษแล้วกันเนาะ ก็อย่าไปซีเรียสนะคะเพราะเราก็ทำอะไรไม่ได้เออโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์นะทำอะไรดีอ่ะ อ๋อ วันเสาร์นะคะพรุ่งนี้ เราไปเที่ยวทะเลกันไหม <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวอันดับแรกที่ฉันขออนุญาต จองตั๋วก่อนนะคะ โอ้ยทุกคนอยากเล่นอันนี้แต่ว่าคืออ๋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 อแต่ว่าแบบไม่มีคนมาเล่นกับเรานะคะคือวันนี้เราถ่ายคลิปคนเดียว ไม่สิปกติเราก็ถ่ายคลิปคนเดียวมาทุกคลิปนั่นแหละเนาะเออ มาอันนี้เหมือนเราจะสามารถที่จะสร้างเป็นแบบ ปราสาททรายได้นะคะมันต้องกดให้ตรง ปึ๊บ อย่างกับ Dead by Daylight ปึ๊บ very good จุ๊บ เกือบไม่โดนแล้วไหมล่ะ ปึ๊บ อันสุดท้ายไม่โดนนะคะ ได้เป็นรูป รูปอะไรมานี้รูปคนหรือ ก็ทำการจัดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วโอเคปะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาที่ จุดวางสัมภาระแล้วก็วางกระเป๋าไป นี่วางกระเป๋าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องรับตั๋วเครื่องบินมาเนาะ นี่ได้รับตั๋วเครื่องบินมาแล้วป่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องบินกันดีกว่า จะพูดช้าๆทำไมหนอนะคะทุกคนดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ เครื่องเนี่ยจะขึ้นใน 30 วิเนาะ เฮ้ยถือว่าแบบอันนี้คือเราโชคดีนะคะ คือเรามาตรงเวลานะคะ เพราะปกติเราเล่นเนี่ยคือจะรอแบบ 3-4 นาทีเนาะกว่าจะได้ขึ้น ตรงนี้คือเรามาตรงเวลาก็เป็นฤกษ์งามยามดีเลยทีเดียว <laughs> โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะมานั่งนะคะ ขอนั่งริมหน้าต่างนะคะ ชอบนั่งริมหน้าต่าง มันรู้สึกแบบสบายใจดีอะไรประมาณนี้เนาะ นี่เขาก็มีบอกนะคะว่าเครื่องเนี่ยขึ้นใน 36 วิเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันตอนที่เขาเรียกว่าไง ไปเจอกันตอนที่เครื่องมันถึงที่นู่นแล้วนะ โอเคไปเลย ถึงสถานที่แล้วค่ะทุกคน โอเคปะ เดี๋ยวเราลงกันดีกว่า ตึ๊บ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  เอาไว้ทำไมเดี๋ยวทำไมฉันตกน้ำเฉยเลย ทุกคนเกิดอะไรขึ้น นี่ค่ะทุกคนแล้วก็มาอยู่ที่บ้านของเราแล้วเนาะ ก็คือเมื่อกี้ติดบั๊กนะคะ ช่างมันเถอะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเราเดี๋ยวจะมารีวิวกันก่อนนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องครัวบวกห้องกินข้าว เอ้ย ห้องครัว นั่นแหละถูกแล้ว พอขึ้นบันไดมานะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บก็จะเป็นห้องนอน แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ แล้วก็ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เป็นระเบียงต่างๆเนาะ ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน เอ๊ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เดี๋ยวทำอะไรดีนะ กินข้าวกลางวันหน่อยดีกว่าละกัน มาข้าวกลางวัน มาค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ทะเลนะคะต้องกินอาหารทะเลนี่นะคะ ก็เป็นกุ้งค่ะ เราจะกินกุ้งกันดีกว่าเนาะ กุ้ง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  แล้วก็เอากุ้งไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะคะ วางปุ๊บ แล้วจากนั้นก็มากินค่ะ กินที่ปลาทอดก่อนเลยแล้วกันนะ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็กินน้ำ อ่ะ กินกุ้งก่อนแล้วกันเนาะ กินกุ้งก่อนแล้วค่อยกินน้ำ อร่อย อร่อยฝีมือเฮา ก็กินขนมหวานด้วยนะคะ กินขนมหวาน แล้วก็กินน้ำแดง กินน้ำแดงนะคะ เพราะว่ากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวคอแห้งแล้วต้องกินน้ำด้วย มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาว่ายน้ำทะเลกันเนาะ ก็คือเหมือนแบบว่าน้ำมันจะแบบแปลกๆเนาะ คิดว่าน้ำมันน่าจะบั๊กเนาะ เออ ดูดิแบบเหมือนไอเนี่ยเหมือนน้ำแบบมันออกมาจากข้างในเนาะ แล้วเหมือนแบบสระมันก็แบบน้ำลดลงอะเออน่าอาจจะน้ำรั่วนะคะ แต่ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา <laughs> เอ่มเราไม่ดูสิ เหนื่อยจังเลยวันนี้น่ะ มาเที่ยวทะเลก็ว่ายน้ำแล้วก็เที่ยวทั้งวัน เหนื่อยเหนื่อยนะ ดูสิ เรามีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวขอขึ้นบ้านก่อน เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวไปอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า นอน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวอีกที่หนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค การแช่สปานี่มันสบายสบาย แล้วดูสิก็มองวิวทะเลทะเลสวยๆไปด้วย รู้สึกดีจังเลยอ่ะเดี๋ยวจะนอนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวต้องปิดไฟ กู๊ดไนท์ค่ะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ โห ดูสิ วันนี้นะ เป็นวันอาทิตย์แล้ว ฉันเนี่ยรีบตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อมาอยู่ที่โรงแรมนี้ โอ้โห ดูสิ ใหญ่มาก ยังกับปราสาทเลยอ่ะสวยมากเลย แต่ติดสิ่งที่แย่คือภาพไม่โหลดค่ะ ก็คือเราเล่นในโทรศัพท์เนาะ แล้วคือขนาดปรับกราฟิกต่ำสุดก็ไม่โหลด ปรับกราฟิกสูงสุดแล้วก็ยังไม่โหลดนะคะ ก็คือไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะแต่ช่างมันเถอะค่ะ เดี๋ยวไปเช็คอินกันดีกว่า เอาห้อง 201 เลยแล้วกันเนาะ โอเค กดเช็คอินค่ะ ปึ๊บมาค่ะ แล้วก็ teleport ไปเลย จะได้แบบรวดเร็วทันใจ แต่นี่ค่ะทุกคนถึงห้องเราแล้ว โอ๊ย กระตุก อันนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนอนใหญ่มากเลยเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบโต๊ะเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำมีอ่างแบบอ่างอาบน้ำด้วยเนาะ โอเคเนาะ ถ่ายคลิปมาทั้งวันเหนื่อยเหนื่อย โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้